เฮงๆมันๆครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ความเชื่อครับ ผู้ใดศรัทธาผู้ใดคิดว่าเราให้โชค อาจสิให้ได้โชคก็ดีเด้ขนาดแตาเฮามาเฮายังถือตลอดเนาะ
แม่น แม่น
บ่แม่นเฮาแหมเมฆถือตลอดวะเมฆจับเงินแสนแล้วงวดนี้ก็เขาให้ เอฟ ซี ทุกคนได้จับเงินหมื่น
เงินแสน
เงินแสนนำ
ครับอ่าว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ลำบากหลายครับเนาะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่สถานสถานที่ตรงนี้อ่าก็ขอดลบันดาลให้อ่า เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ครับโชคดีทุกๆคนเด้อครับ
อ่าเห็นบ่ย้อนเฮาไปหาเลขหลายลำบากบ่ลำบากได้ครับยางรถแตกย้อนว่าขับรถขึ้นเขาหลายจากภูเขาจากลูกล่ะ
แม่น
ไปทุ่งหมองเลยเห็นบ่สงสัยสิมาเลขรถบ่
ห้าหกเนาะ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ท่านผู้ชมเลือกเอาครับตัวเลขที่ว่าอยู่ท้ายๆคลิปเนาะ
<laughs> ห้าหก เออ
อ่าแต่ที่แน่ๆสถานที่ตรงนี้ครับสถานที่รอยพุทธบาทนี่ถ้าท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งย้อนหลังเนี่ยเลขเขามาหลายงวดแล้วครับครับพวกผมจึงมาตามครับเดี๋ยวไปเบิ่งเอาครับครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะ
มันมาน
ครับขอให้ทุกๆคน
สิจบคลิปนี้ก็บอกนำว่าถึงลำบากแต่ก็ยังไปอยู่ครับเฮาไปบ่ได้เฮาบางเทื่อเฮาก็บ่ได้ไปไปหาเลขอย่างเดียวเนาะเฮาก็ศรัทธานะนะไปเห็นบุญไปอยากให้ทุกคนเบิ่งว่าสถานที่ต่างๆก็อื้อหลายคนเขาบ่เห็น
ศรัทธานำ แต่ศักดิ์สิทธิ์นำ
เฮาอยากให้เห็นนำ
เขาก็มาทำบุญนำตลอดทำบุญกับเจ้าอาวาสตลอด
เอาสรุปว่าสิสิสิจบยามใดนี่
เอาละครับท่านผู้ชมครับขอให้โชคดีจับเงินแสนเงินล้านตามที่ปรารถนาเด้อครับสาธุสาธุสาธุครับ
เอาจบ โอเคครับ อย่าลืมซื้อได้บ่ไงเด้อ
อ่าจัดไป
ครับ
คำแก้วเพิ่นเห็นเลขสามตัวเลย
เข้ามาก็เห็นเลยเนี่ยที่รอยเห็นไหมมองไปที่รอยพุทธบาท
ไหนไปฉี่ให้เบิ่งแหน่
นี่ค่ะ
ถอดรองเท้ากัน
นี่มองหันที่เลี้ยวเห็นเลยอันนี้เลขสามเลขสามนะ
แต่มันมืดเลยเนาะ
อันนี้เลขศูนย์นี่เลขหกคือเลี้ยวเห็นมาแต่ไกลเลยนะจ๊ะ
สะอุ๊ย
นี่สาม
แก้วแก้ว
ศูนย์หก
ครับคำแก้วเห็นเป็นเลขสามศูนย์หกเป็นบ่
อืม
ครับนี่มาเบิงแต่ของผมนะครับท่านผู้ชมในโทรศัพท์ผมเห็นเป็นสามสองห้านี่ผมสามสองหามบ่นี่
ว่าเป็นสามศูนย์
ใช่ไหม
คำแก้วเห็นเลขหยังนะ
สามศูนย์หก
สามศูนย์หกครับคำแก้วเห็นครับ
สามศูนย์หกบ่
เนี่ยเขามาก็เห็นเลยเลี้ยวเห็นมาแต่ไกลเลย
นี่ครับ
เลขสามเลขศูนย์เลขหก
ครับแต่ตัวผมนะครับเห็นเป็นอุ้ยเป็นเป็นขึ้นเลขแปดทำไมผมบางทีก็เป็นเลขแปด
นี่ มันโทรศัพท์นี่เห็นเป็นเลขหยังใช่ไหม
อืมนี่เลขสามอ่ะเนาะ
ผมเห็นเป็นสามสองห้าหรือว่าสามแปดห้าครับท่านผู้ชม บางบางบางครั้งก็ขึ้นมาเป็นเลขแปดครับเลขสองนะครับ
แต่ว่าสามหกข้างหลังนี่ชัดแจ๋ว
อืม
แต่ข้างหน้านี่มันแน่ใจ
นี่คือเลขแปดเลขหกเห็นบ่เห็นบ่ นี่ครับสามสองห้าหรือว่าสามแปดห้า
อ๋อ คำว่าหาเมฆคือหาจังซี่
ครับ
อ๋อแต่เฮาแม่นเฮ็ดหกก็คือมันจะมี
เออคำคำเกี่ยวเลยอ่ะเห็นหก
มีขีดหกนี่อ๋อ
เออเป็นเลขหกก็ได้ครับคือคืออ่าคำเกี่ยวเห็นเป็นสาม
เออ ศูนย์หก
ศูนย์หกครับเพราะว่าเพราะว่าเลขห้า
อันนี้
ข้างหลังนี่ครับ
มันเป็นหัวนิดหน่อย
มันเป็นหัวคือกันครับตีเป็นเลขห้าก็ได้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็สิลอง ให้ท่านผู้ชมได้เลือกเนาะได้พิจารณาเนาะ
ค่ะก็สิเลี้ยวเห็นแต่เลขนี่แหละค่อยมัก
นี่นี่ครับชัดเจนเลยครับนี่ครับในโทรศัพท์ครับ มารอบนี้ครับเห็นตัวเลขขึ้นมาชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับ
แต่ว่าเป็นเป็นหอยหอยขาบดินเนาะ
อืม
เป็นหอยขาบทรายนะที่ว่าน้ำน้ำพัดมาแล้วกลายเป็นตัวเลข
น้ำมัน แม่
ครับ
งวดที่แล้วก็ไม่ได้เห็นนะ
ทุกทุกครั้งที่เข้ามาบ่เห็นตัวเลขตรงนี้ชัดขนาดนี้เด้เนาะ
แต่ว่าเขาคือเห็นทางเทิงมาวันนี้เห็นไหมสังเกตว่าทางเทิงมา
อยู่ข้างบนก็มี
เห็นปะ
เห็น มีสามเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอ้ย
อืม เห็นปะทางเทิงนี่
ครับ
มีสามมีเจ็ดใครเห็นบ่นี่มีสาม มีเจ็ด เห็นบ่
ครับแล้วก็มีสามมีเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม
นี่ก็เลขสาม
อืม
เจ็ดสาม
อืมชัดเนาะ
ครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้เห็นเป็นหนึ่งเก้าไหมข้างบนนะ
เดี๋ยว
ที่ว่าอยู่แถวนี้นี่
สามเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์สามหกหรือศูนย์สามเก้าแต่ว่าข้างล่างเมฆเมฆเห็นสองหาหก
ครับ นี่นี่หนึ่งเก้านี่แก้วนี่ ข้างบนนี่
หกสองห้า
ใช่ไหมนี่นี่ นี่ครับท่านผู้ชมหนึ่งเก้าครับ
แม่นแม่นเออเห็นไหมนี่
นี่ครับ หนึ่งเก้าครับท่านผู้ชม
แม่น
ครับ เห็นเลขเป็นหนึ่งเก้าครับ
เดี๋ยววงวงให้ดูเองแหละเดี๋ยวตอนลงคลิปจะวงให้ดู
ครับ
อืมถ้าบ่ได้เห็นตัวเลขเนาะเสือสีวงกลมให้เบิ่ง
ค่ะเดี๋ยววงกลมให้เบิ้งค่ะ แต่ว่าที่ชัดที่สุดเลยคำเกี่ยวเห็นแต่สามศูนย์หกเลยนะจ๊ะ ใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเบิ่งมอมอเด้อครับ ตัวเลข
โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวสิลงตัวเลขให้เพิ่นเบิ่ง เดี๋ยวเผื่อแต่เราไปหาผู้อื่น
น้อยท่านผู้ชมในเบิ่งท้ายๆคลิปเนาะ
อืม อู้หกหกห้าสองเมก เนี่ย เห็น เห็นในเห็นในวงกลมเหลืองๆเขาบ่ เห็นบ่หกห้าสองเห็นบ่ วงกลมเหลืองๆเขาเนี่ย
อืมหกห้าสองครับท่านผู้ชมนี่ครับ
เห็นบ่หกห้าสองในวงกลมเหลืองๆเขานี่เนาะเออแต่ว่าตัวใหญ่ๆเนี่ย คือสองห้าเจ็ดห้า
นี่
เห็นเนาะ อู้อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ
มือแข็ง
สามสี่หนึ่งนี่ครับท่านผู้ชมครับ สามสี่หนึ่งครบนี่นี่ สามสี่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับ สามสี่หนึ่งครับ ที่ผมเห็นเนาะครับ นี่ครับตัวเลขสามสี่หนึ่งครับ ถ้ามากกะนำไปเสี่ยงโชคได้ครับ ผมสิลงตัวเลขนี้ใบให้ท่านผู้ชมท้ายๆคลิปเด้อครับ
เออชัดอยู่ตัวนี้
ตัวเลขที่ขึ้นบนรอยพระพุทธบาทครับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับท่านผู้ชมครับที่มามื้อนี้เนาะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเห็นต่างจากผมกับกบหน้าครับก็ลอง เมนมาบอกได้ครับเมนมาบอกได้ครับ
แต่ตรงนี้ตรงนี้เป็นสามตรงนี้เป็นเจ็ดเหรอ
นี่ครับแต่มื้อนี้มันกับมืดแน่ครับท่านผู้ชม
อืม
นี่ครับบนรอยพระพุทธบาทนะครับ
งวดงวดที่แล้ว แนมเห็นเลข นี่สอดสอดเข้าไปเลย แนมเห็นเลข
สามห้า
ห้าสามเจ็ด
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 ครับ
งวดนี้เด้อเดี๋ยวที่แนมเบิ่งเราเห็นตัวใด ยืมไฟฉาย
ไม่ใช้ยังไง
ครับ
นี่เด้บงนี้นี่งวดที่แล้วนี่เห็นห้าสามเจ็ดนี่เต็มๆเลย
เอ๊ะฟังนะ เอ๊ะ ฟัง
เอางวดนี้เห็นแล้วเด้อสามตัวนี่
ครับคุณผมหน้าคุณกำลังเบิ่งตัวเลขอยู่ครับสามวันนี้ครับวันที่แล้วผมเห็นหาสามเจ็ดครับเลขออกสามเจ็ดเต็มๆเลยครับท่านผู้ชม งวดนี้ผมกับผมหน้าก็เลยมาตามต่อครับไอ้เห็นเป็นตัวเลขอะไรก็
งวดนี้ เห็น เห็นสองหมอง
อืม
เห็นสองหมองชัดเจนเลย ขอเลขข้างบนก่อนเด้อ ขอเลขข้างบนก่อนคือ ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหกบ่
เออ
ครับ
ถ้าไม่ศูนย์สามหกก็ห้าสามหก
คุณครับผมหน้าเพิ่นเห็นครับท่านผู้ชม ครับแต่พวกผมเข้าไปบ่ได้เลยครับมันมันอยู่ลึกครับ
อันนี้อันนี้คือตัวแรกเด้อข้างบนที่แนมเห็นเด้อถ้าไม่ห้าสามหกก็ศูนย์สามหก
ห้าสามหกบ่
ห้าสามหกหรือศูนย์สามหก
ศูนย์สามหกเนาะ เห็นงวดนี้เนาะ
อีกอีกตัวหนึ่งเด้อ อีกตัวหนึ่งเห็นแล้วล่ะมันเป็นเลขสามตัวเลขศูนย์กับยูกลางตัวนี้งวดนี้ เดี๋ยวแต่ผมรู้สึกว่ามีเลขศูนย์กับเลขห้า เลขศูนย์เลขห้า สี่ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า
ข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่าง ข้างล่างนะครับได้เห็นเป็นตัวเดียวคือสี่ศูนย์ห้า ข้างบนเห็นเป็นห้าสามหกหรือศูนย์สามหก เห็นแค่นี้
อืมครับครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมันก็อยู่ไกลเนาะโทรศัพท์ครับแต่ แต่กบนาเพิ่นเห็นแหละครับตามที่บอกครับตัวเลขครับ
เอาแค่บอกเดียวพ่อ ขนาดแค่เห็นแค่บอกเดียวยังเห็นเป็นเห็นเป็นสามสามตัว
อืม
สามตัวตรงๆเลยได้นี่ ห้าสามหกหรือ ศูนย์สามหกแต่กระวังไว้เด้อเลขหกกับเลขเก้าเด้อ
นี่ นี่นี่นี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับเห็นเป็นตัวเลขเลยนี่
อืม
นี่ที่ซองนี่
เออนั่นนะเออ
นี่
เออนั่นนะเออ
ห้าสามหกครับนี่ครับท่านผู้ชม
อืม กระวังหาสามเก้าก็ได้
อืม
ห้าสามหกกับห้าสามเก้าตัวเดียวกัน
แมนแมนครับนี่ที่ผมชี้ให้เบิ่งเลยครับนี่ นี่ครับนี่ครับที่กรมหน้าเห็นนะครับ
อืม
ครับแต่โทรศัพท์มันอยู่ไกลมันเข้าไปบ่ได้ครับมันอยู่ในหลืบหินครับท่านผู้ชมครับ
ศูนย์สามหกก็ระวังศูนย์สามเก้าไอ้ข้างล่างนะเห็นตัวเดียวเลยสี่ศูนย์ห้า
อืมครับครับ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อสิบหกพฤศจิกาสองห้าหกสี่ทุกงวดที่มาเราเราให้ตลอดได้เด้ สังเกตเบิ่งเราให้แต่เลขบนเด้
แมน
เพอเพอนี่อาจจะแตกสามตัวเลยก็ได้
รอยพระพุทธบาทนี่เนาะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ที่เข้ามาชมแล้วครับแล้วลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับท่านผู้ชม
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แห่ง อืม
ย้อนดูคลิปเก่าๆจะเห็นว่าเลขณสถานที่นี้ เลขเข้าตลอดครับท่านผู้ชม ครับ
โอเคเนาะลองพิจารณาเบิ่งครับนำเสนอให้ทุกคนเบิ่งไว้เป็นแนวทางครับมักบ่มักเฮาบ่ว่ากัน
แม่น
กะ เลขตัวใดที่เฮาชอบเฮาก็ไว้พิจารณาเบิ่งถ้าหากว่าเฮามักเฮาค่อยค่อยเลือกเนาะ
แม่นแม่นครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคน เฮงๆมันๆครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ความเชื่อครับ ผู้ใดศรัทธาผู้ใด คิดว่าเราให้โชคอาจสิให้ได้โชคก็ดีเด้ขนาดแต่เฮามาเฮายังถือตลอดเนาะ
แม่น แม่น
บ่แม่นเฮาแหม เมฆถือตลอดวะ เมฆจับเงินแสนแล้วงวดนี้ก็เขาให้ เอฟ ซี ทุกคนจับเงินหมื่น
เงินแสน
เงินแสนนำ
ครับ